อีกแล้วนักร้องนำผมมา
เออ
อีกแล้วนักร้องนำอีกแล้ว อีกแล้วนักร้องนำผมมา
เออ
ใจเย็นๆเข้าใจ
ขอบคุณมากพี่
เช่นกันครับ
ขอบคุณที่ตั้งแต่คุณชายจนมาถึง Law of Attraction เราไปงานด้วยกันมาเยอะมากอะ
จริง
ไปต่างประเทศด้วยกันผมไม่รู้ว่าผม จะได้ไปกับใครแบบนี้อีกหรือเปล่าเลย อันนี้พูดจริงๆเลย ผมใจหายมากที่ต่างคนก็ต่างแบบแยกไปเติบโตเนาะเราก็ต้องไปถ่ายละคร เรื่องอื่นๆอีกบทบาทอื่นๆอีก
แต่
แต่ว่า
เราไม่ได้หายจากกันไปไหนเพราะว่าสุดท้ายเราช่องวัน31นะ
ใช่
เรายังได้เจอกันเรายังมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีก
ครับ ก็ผมก็เชื่อกันนะพี่ว่าสักวันหนึ่งยังไงเราก็วนกลับมาทำงานด้วยกันอยู่ดี
ใช่
ขอบคุณขอบคุณมาก
มันเป็นช่วงเวลาดีๆที่เชื่อว่าใครหลายๆคนในที่นี้ก็รู้สึกเหมือนกับเรานะครับแต่ว่า ยังไงทุกคนก็ต้องมีทางของตัวเองเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ ตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมาทั้งหมดเราอยากขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
บ้านคู่บ้านเดี่ยว ไม่ว่าจะบ้านไหนก็ตามอยากขอบคุณขอบคุณขอบคุณแบบว่าอยากขอบคุณจากใจจริงๆว่าขอบคุณที่คอย สนับสนุนพวกเราทั้งสองคนรวมถึงน้องๆทั้ง5คนที่
ครับผม
อยู่ข้างหลังเวทีด้วยเรารู้สึกว่า ถ้าหากขาด พวกคุณทุกคนพวกเราก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หวังว่า วันนี้พวกเรา ทั้งสองคนจะ มอบความสุขกับโชว์นี้กับทุกคนก่อนกลับบ้านนะครับแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรา ยังมีอีกหนึ่งบทเพลงที่อยากมอบให้กับทุกๆคนแต่ว่าเรา
ขอร้องกับน้องๆ
ใช่เราจะขอเชิญน้องๆอีก5